อืม
เป็นอะไรนะ
ขอตัวไปก่อนนะ
แต่ว่ามันยังไม่จบนะ
ฟังเทศนาแล้วไม่ไหวตาจะหลับอยู่แล้ว
อืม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  นี่ มาอย่างพระเอก อืมตายเถอะ อืม เป็นไงเล่า เออ มองหน้าหาเรื่องเหรอ ฆ่ามัน เฮ้ย เข้ามาเลยพวกกาก มึง มึงแล้วก็มึง มึง ตายซะเถอะ อือใจ เชี่ยของขวัญกู เละ เฮ้ย ถอยไปก่อน ไม่หัวหน้าหัวหน้าโอ้โหเละเละมึงมึงเอานี่เออของขวัญกูมึง ตายแล้วก็ยังไม่ประโยชน์กับกู อือ เฮ้ยนี่มือแค่นี้กันเหรอ ไอ้ อืมตายสิ พวกแกมันกากจริงๆ คนสุดท้าย
คิริ
เฮ้ย เอ้ยที่ช่างสวยงามจริง เออ โอ้ยอะไรกันเนี่ย เชอะของกากาก เอา แย่
คิริคุยกับพี่เธอแล้วออกไปจากที่นี่ซะ เดี๋ยวฉันกลับมาช่วย อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปได้ล่ะ ฉันจะไม่ให้แกไปไหนแน่
เฮ้ย แย่นี่เอ้ย ยะ อ่ะ อืม แย่ ว้าว เฮ้ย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 มึงมึงมึง เฮ้ย เฮ้ย
แกเลิกทำเล่นๆแบบนี้ได้แล้ว แต่ก็ถึงเวลาที่แกจะต้องเอาจริง
เฮ้ย
แกคงคิดว่าจะทำได้แค่นี้
ถูกต้อง
ดาบนั่นแกจะไม่ใช้มันหรือใช้ไม่ได้กันแน่
อืม ใช้ก็ได้ อ่ะเข้ามาดิ
ยา
ไปกิน ยา เอฟเฟกต์กระจาย โอ้โห
มีคนซ่อนอยู่
มีแขนด้วยเหรอเนี่ยฮะ โอ้ เดี๋ยวแกตามหาซะอีก แต่ถ้าเกิดนี่คือสิ่งแกตามหาแล้วก็ ปึ้ง ฮะ ดูเหมือนว่าแกก็คือ โอ้ย โอ้ เออเฮ้ย อันตรายนั่นน่ะ อืมอี อะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ย ถ้าทางแกดูมีฝีมือนะ จะอยู่ได้อีกสักแป๊บก็ได้นะ แต่ฉันจะไม่เล่นกับแกอีกแล้ว เพราะว่าฉัน เฮ้ยโอ้ มีมือแค่นี้เหรอ อืมอืม อะไรนักหนาเนี่ยโอ้ ให้ตายสิฉันนึกว่าทำแกได้สักแผลสองแผลสิ ก็ฉันเก่งนี่นะอืม มันไส้ อืมอืมอืม เออ เชื่ออืม เอ้ยอืม มึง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 ใหญ่กูแปลงร่างมึงไงมึงตายไอ้นี่โลกใหญ่กูแปลงร่างไง มึง เอ้ยเออ เอ้ย โอ้ย เออเออ ชีวิตตัวประกอบอีกตัว เฮ้ย แล้วที่ไหนกันเล่า อ่ะ ฉันน่ะมันพระเอกเฟ้ย ไม่ตายง่ายๆแค่นี้หรอก และอีกอย่างนะอืม มึงเป็นตัวอะไรของมึงเนี่ย เราก็เป็นพวกเดียวกันนี่นะไอ้หัวขาว